วันนี้ได้ปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ จะแกงอ่อมปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ ปลาไหลตัวใหญ่เด้อ สองสามตัวใหญ่ๆ พี่น้อง วันนี้อ่อมปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ ปีใหม่เด้อพี่น้อง วันนี้ตำเครื่องแกงลงเลยพี่น้องเอ้ย เอาน้ำปลาร้าลงเลยพี่น้องเอ้ย น้ำปลาร้าลงเด้อพี่น้องเด้อ อ่อมปลาไหลวันนี้ ผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ สักหน่อย ผงนัว น้ำปลาร้านิด เอ้ย น้ำปลานิดนึงพี่น้อง คลุกเคล้าเด้อพี่น้องเอ้ย คลุกเคล้าให้ดีเลยพี่น้องเอ้ย คลุกเคล้าให้ดี ใส่ลูกโดดไปพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย พริกกะเหรี่ยงไปพร้อม ใส่น้ำลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ สักหน่อย ตั้งไฟเลยทีนี้พี่น้อง ไปตั้งไฟเด้อพี่น้องเด้อ ทีนี้เด้อ เขาเดือดเดี๋ยวค่อยใส่ผักนะพี่น้องเนาะ ก่อไฟเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เอาตั้งเลยพี่น้องเอ้ย ทีนี้ ตั้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งเลยทีนี้ รอ ตั้งเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เอาเตาถ่าน กำลังเดือดเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังเดือด พี่อ้วนจะใช้ข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วช้อนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสุกแล้วทีนี้พี่อ้วนจะเอาผักใส่ทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ คนเข้ากันน้ำหอมเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวคั่ว หอมนัวๆ เลยพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยพี่น้องเอ้ย ชีลาว ใบหอมแมงลักพี่น้อง สุกแล้วทีนี้ ใส่แมงลัก ใส่ใบหอมพี่น้อง หอมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ดูพี่น้องดู น่ากินไหมพี่น้อง แกงปลาไหล แกงอ่อมปลาไหลพี่น้อง แบบบ้านๆ เลยพี่น้อง แซ่บๆ นำพี่อ้วนเด้อวันนี้เด้อ สุกแล้วก็ตักเสิร์ฟ แกงอ่อมปลาไหลพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ มันแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ แซ่บนัว แซ่บนัวหลายพี่น้องเอ้ย จวดๆ นำกันเด้อ สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่าน คิดสิ่งไหนหวังสิ่งไหนก็ให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ปีใหม่นี่ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ ทำอะไรก็ให้มีความสุขความเจริญเนาะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้แกงอ่อมปลาไหลเด้อพี่น้องเอ้ย มันบ้านเลยวันนี้ แกงอ่อมปีใหม่ แกงอ่อมปลาไหลเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำพี่อ้วนแซ่บๆ นำกัน โอ้ หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย ข้าวสวยพี่น้อง วันนี้กินข้าวสวย แซ่บพี่น้อง มีสลัดพี่น้อง มา มาทำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ทางไกล ทางไกล แซ่บนัว หอม ว่าไงเนาะพี่น้องเนาะสนุกกันเนาะปีใหม่ ม่วนๆกันเนาะครับเนาะ เมาเลยอย่าออกตลาดเด้อพี่น้องเด้อเป่าปาก ตำรวจเป่าปากเด้อพี่น้องเด้อเมาเลยออกตลาดเด้อไม่ว่ารถน้อยรถใหญ่เป่าหมดเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ห่วยแถลงเรา พี่วันเมื่อเช้าพี่วันไปซื้อกับข้าวก็ยัง โดนเป่าเลยพี่น้องเลย แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย รสชาตินัวเลยพี่น้อง โอ้ลูกโดดไหมพี่น้องเอาออกหูเลย อันตรายเลยลูกโดดอีกน้อยๆพี่น้อง เผ็ดร้อน เนื้อปลาเปื่อยลุ่ยอร่อย ซับตอนแย้งหน่อยพี่น้องถึงอร่อย อร่อย มันกินง่ายพี่น้อง เปื่อยๆ ไม่วันพี่น้องเอ้ย เดินทางกลับ ไปก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย ที่ได้มีความสุขกันทุกคน บ้านนอกเรา ใบหอม ใส่ใบหอมใส่นี่ โอ้ รสชาติแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บนัว ตกแลงมากับพากันม่วนเนาะพี่น้องเนาะ บ้านใดก็มีแต่วงเหล้าเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อ กินก็สนุกสนานกันเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนปีใหม่กัน วันครบญาติเนาะพี่น้องเนาะ ปีใหม่ทีนึงพี่น้องก็มาหา มาโฮมมาร่วมกันเนาะพี่น้องเนาะ สังสรรค์กัน โอ้ วันพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดแต่ปลาไหลเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ เนื้ออร่อยมาก เนื้อปลาไหลนี่พี่น้องเอ้ย กระดูก ดูดเนื้อออกจุบๆ เลย ผู้เฒ่าบอกว่าแซ่บแซ่บ อ่อมปลาไหลนี่แซ่บ โอ้ แมงวันหลายพี่น้อง ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ ทุกๆ ท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญ พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับเนาะ ลาแล้วครับ สวัสดีครับผม